หม่ำด้วย
อืมแล้วหนูไปกินข้าวกับพี่ๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่หนูจะกินข้าวกับพี่ๆด้วย
กินเยอะไหม
หนู
เยอะอ้วน
กินเยอะเลยนะพ่อกินเยอะจนอ้วกเลย
หนู
อยากไปไหม
ไม่ไป
อ้าวทำไม
เออ
อยากไปโรงเรียนฉันอยากกลับบ้าน
อืม
ยังไม่มีเอ็นโอลดี
เอา เออ เกี่ยวอะไรกับแอนอรดี
ไหนไหนแอนอรดีอยู่ไหนแอนอรดีอยู่ไหน
แอนอรดีก็ แอนอรดีก็อยู่บ้านไงแต่ถ้าหนูไปโรงเรียนไปตอนเช้าแล้วกลับมาตอนเย็นก็เจอกันอยู่ดี
Happy birthday
อ่ะอ่ะแฮปร้องร้องเพลงให้พ่อฟังหน่อย Happy Birthday
อ๋อ Happy birthday to me นะ
Happy Birthday Hap
ดีก่อน เดี๋ยวอย่าขี้โกง
ร้องร้องให้พ่อเดี๋ยวพ่อไม่ซื้อขนมไปให้นะถ้าหนูไม่ร้องอ่ะอ่ะร้องเลยร้องเลย
พ่อ พ่อมีเค้กไหม
มีครับ
พ่อมีลูกโป่งไหม
มีจะเอาไหมล่ะน้องน้องพลอยเอาไหม
เอาไหมพ่อพ่อเอาไหม
ถ้ายอดจริงๆมันมันจะใหญ่จะเต็มกว่า
โอ้ยยายแตนกลัว
อ๋อถ้าเป็นลูกโป่งเนี่ยแสนกลัวเหรอ
อ๋อ
งั้นเอาอะไรดี
เอาจักรยานไหม โอเคร้อง
เอาค่ะ
ร้องเพลงให้พ่อฟังก่อน
เอาร้องก่อนร้องก่อนให้พ่อฟัง
อ่าร้องร้อง
กินพิซซ่าอยู่
อืมกินขนมอยู่
Happy Birthday เหมือนที่หนูร้องให้แม่ฟังอะ
เราอยู่โต๊ะไง
ใช่
อืม
เอาร้องให้พ่อฟังก่อนแต่แต่ตอนนั้นพ่อไม่ได้ฟังไง To me Happy birthday to me
ร้อง
Happy ร้องให้ดี
โอ้ ย น้อง
ร้องให้ดีพ่อ
น้องน้องเพชรไปไหนน้องเพชรไปไหน
เป็นอาบน้ำอยู่กับเจ้าแตน
ค่ะ
ค่ะ ค่ะด้วยสิ พรุ่งนี้ย่าก็จะมาค่ะ
โอ้ ปะประวิตรโอนเงินเข้าบัญชีอยู่หนึ่งหมื่นบาทบอกว่าให้
จริงเหรอ
อืม ก็เลยบอกว่าอยู่มามากับมากินข้าวเอ้าเขาว่ามันสิมาวันที่สิบสี่
ไม่บอกว่าพรุ่งนี้ว่าจะให้น้องมัดมาส่งอะค่ะ
อืมเอาเอาร้องร้องร้องเพลงให้พ่อฟังหนะเอาโอ้โหมาแล้วมาแล
พ่อ้
ว
พ่อฟังก่อนเมื่อกี้พ่อไม่ได้ยิน
Happy Birthday
Day to me.
อ่า
เออสุขสันต์วันเกิดนะลูกนะ
ค่ะ
สุขสันต์ไหนไหนเค้กสวยไหมไหนพ่อขอดูหน่อยสิ
ไหนไหน ไหนเอาเค้กให้พ่อดูสิ
โอ้โหสวยมากเลยเดี๋ยววันที่สิบเดี๋ยววันที่สิบสี่พ่อซื้อเค้กไปอันใหญ่ๆเลยนะ
หอม
อะไรใหญ่เหรอ
ใช่ อันใหญ่เลย
หนูอยากได้รูปหนูอยากได้รูปอะไรบอกพ่อสิ
อยากได้ลูกโป่งแตก
อ๋อ
ๆเลยนะ
อืมลูกโป่งแม่ซื้อให้แล้วแต่ว่าหนูอยากได้เค้กรูปอะไร
อยากได้เค้กอ้า
<laughs> อันเนี้ยอันพ่อ จะโอนจ่ายแกเองนะแม่ค่ากับข้าววันเนี้ย food support เนี่ย
อ๋อค่ะ
ค่าก๋วยเตี๋ยว
ได้ได้
แสดงว่ามือมือว่านนี่อาจจ่ายติเพราะว่าเขาให้แกคิดเงินมาแกคิดเฉพาะของวันนี้
ฮะ มา มันคนละส่วนกันคนละวัน
อ๋ออันนั้นเขาจ่ายเองบ่
มาวินเข้าโรงพยาบาลอ่ะ เอ้า
พี่มาเป็นคู่วันที่มาเป็น
พี่วินเป็นไรลูก หรอ
อืม
พี่เปิดเสียงค่ะ
อ๋อมาอยู่ทำไมไม่มา happy birthday พี่มาวินไม่สบาย
เดน่ะ
ลินน่ะ
เอาเอาร้องร้องร้องใหม่สิลูกแฮป
แอปใหม่ก่อนดิ
อย่าเพิ่งบดได้
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่นะแม่จุดให้แต่ว่าอ่ะแม่แม่จุดให้เราร้องนะ
นะแป๊บนะป้า
อ่ะแล้ว ร้องร้องร้อง
ไม่จ่ายก็กี่ว่าจ่า
อ่าอ่ะร้องร้องร้องด้วยนะร้องด้วยนะ
กินขนม ขนม
จะร้องอีกรอบ อ่ะ จะร้องอีกรอบ อ่ะร้องเลย
Happy birthday to you.
To me to you เจ เอ
เอากอดกันกอดกันรักกันคราวนี้รักกันลูก โอ้โหกอดกันหนูหนูเช่น <coughs> ปกติทางงานทั่วไปเขาสิเป็นกินป่นกินอย่างเนี้ยคนส่วนหลายนะครับ กินแกงกินอ่อมกินป่นกิน ขนมจีนอะไรประมาณนี้ แต่มื้อวานนี่กิน ลาบหมูนะมีลาบหมูมีต้มยำขาหมูมีของหวานนะครับวันนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวนี่เลยครับ มีก๋วยเตี๋ยวมีเกาเหลามีมีของหวานด้วยนะครับมีทับทิมนะเป็นโอกาสพิเศษของเพชรพลอยครับ ลุงวิทย์เราปรุงให้ผมสมโหด สมให้สมครับ ยังไม่หายตื่นเต้นเลยโอ้ยขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจ ส่งให้น้องขมิ้นนะครับ ก็ เริ่มมีแฟนคลับกลุ่มแฟนนางงามแล้วก็แฟนคลับทั่วไปที่ยังไม่รู้จักเราเริ่มเข้ามาสอบถามแล้วเอ้า คณิ้งเป็นอะไรกับแอนบอย อีนั่งคณิ้งนี่เป็นลูกสาวอา